โคราชออโต้ซาลอน 2022 โดยทีมงานสักลอซิ่ง 8 ตุลาคมนี้แน่นอน การรวมรถ car club โคราชที่ใหญ่ที่สุดในรอบปี แต่งซิ่ง แต่งสวย แต่งหล่อ และเครื่องเสียงรถยนต์บาดใจสไตล์ VIP พร้อมพริตตี้สาวสวยระดับประเทศ และเน็ตไอดอลชื่อดัง น้องคะแนน น้องอาร์มี่แม็กซิม และน้องยูมิโกะจะมาสาดความเซ็กซี่ภายในงาน การแข่งขันเครื่องเสียงติดรถยนต์โดย Leo Fast Super DB พร้อมการโชว์เครื่องเสียงและคอยตี้สาวสวย mix เพลงมันๆกับดีเจโอมเพชรบูรณ์ ปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตวงร็อกแห่งปีกับวงโลโมโซนิกเต็มวง
ไม่อยากจะขอให้เวลานี้เป็นของเรา ไม่อยากจะถามว่าเราจะเหมือนเดิมได้
8 ตุลาคมนี้ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมา รับบัตรหน้างาน 150 บาทต่อ 1 ท่าน เดินชมตลอดงาน 9 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม โคราชออโต้ซาลอน 2022 โดยสักลอซิ่งรับประกันความมัน